สวัสดีครับพบกันในช่องสร้างสรรค์บ้าน ประจำวันที่ สิบเก้า นะครับ สิบเก้า พฤศจิกายน อันนี้ก็พามาชม แนวทาง วิธีการ ในการ ปรับแต่งงานโครงสร้างนะครับเนี่ย เพื่อให้ทำงานสถาปัตยกรรมได้นะครับ แต่เดิมเนี่ยตรงนี้ มันเป็น step นะครับเนี่ยต่างกันอยู่ ก็ต่างกันอยู่นะครับต่างกันอยู่ประมาณสิบกว่าเซนนะสิบเซนนั่นแหละ สิบเซนนิดๆนะครับ เพราะว่าอันเนี้ยมันก็จะต่ำนะครับแต่ระดับไม่เท่ากันเนาะ ไอ้พวกนี้สูงหมดเลย นะครับโครงสร้างดีไซน์มาสูงหมดเลย ครับ มาต่ำอันนี้อันเดียว ต่ำอันนี้อันเดียว ก็เลยต้องแก้นะเพราะว่าตรงนั้นน่ะมันจะเป็น ถ้าตรงนั้นไม่มีอะไรนะครับก็ฝ้าปิดไปแต่ว่าตรงนั้นมันเป็นกระจกนะครับเดี๋ยวเรา ทำกระจกนะ ขึ้นมาแผงหนึ่งตรงนี้ ต่อจากบนนี้นะครับ อ่ากระจกหนึ่งแผงขึ้นมาเนาะตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้อีกหนึ่งแผง จากข้างล่างนู้นเลย นะครับซึ่งถ้าเป็นแบบนั้นน่ะแล้วตรงนี้ด้วยอีกหนึ่งแผง มันถ้าเป็น step อย่างนั้นกระจกมันมาชนกันก็จะไม่ ไม่สวยนะดูไม่ได้เลย ก็เลยต้องปรับแต่งงานโครงสร้างนะ เอ่อเนี่ยนะครับก็ใช้วิธีที่ ตอนแรกว่าจะใช้เหล็กเอ่อเหล็ก strap นะครับ แต่ก็ ไม่น่าจะแข็งแรงนะเพราะตอกไปแล้วมันยุ่ย ครับก็เลยได้ใช้ดูนี้นะครับจะเห็นชัด ก็เลยได้ใช้เหล็กหกมิลนะครับตอก นะตอนที่ตอกเนี่ยก็ต้องใช้ epoxy นะซึ่ง ที่เคยใช้ทั่วๆไปนะครับก็ มันจะมีตัว เอ บี นะตัวหนึ่งเป็น hardener ผสมไปปุ๊บมันก็จะ ช่วยทำให้เรา เชื่อมต่อ วัสดุ ที่มันต่างชนิดกันนะนะเป็นคอนกรีต กับเหล็กเนี่ย ได้ นะก็เลยใช้ epoxy นะครับ ฝังฝั่งนู้น นะแล้วก็เอานี้ใส่เข้าไปแล้วก็งอนะสองจุดนะซึ่งเหล็กก็ก็โอเคนะ ดูแล้วไม่ไม่เป็นปัญหาแล้วตรงนั้นก็เป็นกาวซีเมนต์นะครับไอ้กาวซีเมนต์นี่ไม่เท่าไหร่หรอกครับแต่ว่า ตัวเหล็กเนี้ยโอเคแข็งแรงเพียงพอนะครับซึ่งเดี๋ยวเราต้องฉาบนะฉาบให้เป็นเป็นผิวเดียวกันเลย ก็จะมองไม่เห็นละเดี๋ยวจับเฟียมแล้วก็ฉาบนะก็จะเป็นแบบนั้นเลย แล้วหลังจากนั้นนะโหลดมันไม่เป็นไรโหลดมันอาจจะแขวนห้อยมาก็จริงแต่ว่าเดี๋ยวเราเอากระจกวางนะมันก็จะทับอยู่บนเฟรมกระจกนะครับ มันก็จะ ก็จะโอเคนะครับตรงนี้ก็เป็นงานแต่ง นี่ทำมา วันนี้เสร็จแค่ตรงนี้แล้วเดี๋ยวฉาบอีกเนาะจับจับเตรียมฉาบนะก็ต้อง ตรงนี้ทำคนเดียว นะเพราะว่าอีกส่วนหนึ่งก็ไปทำตรงนู้นนะครับเดี๋ยวผมจะพาเดี๋ยว พาดู ตรงนี้กำลังทำอยู่ นะครับซึ่งก็หล่อเสาอยู่นะครับเสร็จแล้วก็ต้องหล่อคานอีกนะหล่อเสาขึ้นไปอีกนะครับก็ เอ่อหลายวันเหมือนกัน นะครับ อ่าถ้างั้นงานส่วนนี้เนี่ยก็เดี๋ยว ขอพาชมแค่ประมาณตรงนี้ก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวมีงาน เอ่อคืบหน้าตรงไหนเดี๋ยว ตรงนี้เคยเคยเคยเอามาให้ดูในคลิปก่อนหน้านี้แต่มันยังไม่คืบหน้านะ ก็เลยเดี๋ยวฝากเอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวดูแล้วก็ ไม่สวยนะไม่น่าสนใจนะครับเดี๋ยวให้ตรงนี้มันทำให้เสร็จแล้วเริ่มก่อนะครับ แต่ซึ่งก่อนจะก่อเนี่ยเราจะทำโครง ทำโครงให้หมดเลยนะครับแล้วก็วัดให้ได้ขนาดนะครับ ก็จะได้รวดเร็วนะครับอ่าโอเคสำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวขอเท่านี้ก่อนนะเดี๋ยวคลิปหน้าจะพาไปดู งานฝ้านะครับงานฝ้าซึ่งเป็นงานฝ้า แบบพิเศษนิดนึง นะ มีความสวยงามแบบพิเศษนิดนึง ครับอ่าเดี๋ยวพาไปดูต่อครับ วันนี้คลิปนี้แค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับเหมือนฝนจะตก